สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พามาดูรถเหล็กมาจเร็ตที่ห้างโรบินสันอุบลแม่นะ เดือนนี้มีของใหม่อะไรมาหรือเปล่านะ เช็คดูซะหน่อย โอ้โห มีคริสตี้หลุยนะ เอามาวางพร้อมเซเว่นเลยนะนี่ล้อขาวล้อดำนี่เอ้ยล้อทอง limited นี่ไม่เห็นแน่ๆนะ <laughs> นะ โอ้189 บาท โอ้โห นี่ไม่ร่วมลดราคาเขาลด 15% อยู่ทุกคนนะ ของใหม่นี่ติดแถบเขียวไว้คือตัวนี้จะยังไม่ลดนะ ไปรษณีย์ไทยก็มาแล้วนะครับ ใครหาอยู่ตอนวางเซเว่นไม่เจอนี่ มาจัดอยู่ห้างได้นะ นะ มาวางห้างหลายรายการแล้วครับนะ ไปรษณีย์ไทยก็มีครับ รถบรรทุกกับรถตู้ไปรษณีย์ไทยนะ Racing Car Ford Mustang GT คันนี้ก็สวยแจ่มนะนะ ใครยังไม่ได้จัดรอบนั้นนี่ก็ Hyundai i30 นะ โอ้โห ไปจัดกันได้ครับ มาลงที่ห้างแล้วครับนะ ลงทีเดียวหลายรายการเลยใครไม่ชอบจัดอยู่เซเว่นนะ นี่รถสงกรานต์ใครยังไม่ได้จัดก็จัดไปครับนี่รถสงกรานต์ก็มีมาให้เลือกซื้อเลือกชมกันได้นะ เซตของเซริก้า นี่ก็วางเซเว่นแล้วก็มาวางห้างแล้วครับ อื่นๆ โอ้โห นี่นะ เซตรถก่อสร้างอะรถก่อสร้างวอลโว่ทุกคน นะ มีมาลงที่ห้างแล้วเช่นกันครับทุกคนครับนะน่าจะครบทุกแบบเลยครับ อื่นๆน่าจะคล้ายๆกับที่พี่กิตเคยรีวิวหรือว่าเคยพามาดูแล้วนะ เอามาดูฝั่งนี้บ้างนะ บรรดาล้อโตทั้งหลายนะครับ นี่ นะล้อโตก็มีเซตของ Porsche Vaillant ก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนี่นะหรือแม้จะเป็น Deluxe Car นะใครพลาดตอนวางเซเว่นก็มาจัดที่ห้างก็มีเหมือนกันครับ Deluxe Car ที่เปิดหลังคาได้อ้าว Metal Car ครับนะ โอ้โหท้องเหล็กล้อยางท้องเหล็กก็มาครับทุกคนครับนะอ่ะ ขยับเข้ามาดูด้านในบ้างมีอะไรใหม่ๆมาหรือเปล่านะ สำรวจดูหน่อยมาบ่อยนะ <laughs> ทุกคนครับ นะอ่ะมาดูนี่โอ้โหนี่แพ็คนี้ มานี่แพ็ครถบรรทุกนะแล้วก็เป็นคล้ายๆรถไถด้านบนนะ แจมอยู่นะแจมอยู่นะ น่าจัดไปนะ นะไหนแพ็คหัวลากอื่นๆเป็นอะไรบ้างนะอันนี้เหมือน รถขนขยะนะขยะรีไซเคิลนะทุกคนแล้วอ๋อนี่ก็มี ตัวที่บรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะปกติเซ็ตแบบรถหัวลากนี่จะ240 บาทครับทุกคนโอ้โหคันนี้ก็มีนะ ที่เป็นคันเหลืองเนี่ยหัวลากยาวๆแล้วก็ มีรถตักอยู่ข้างบนนะเวอร์ชันแรกๆเลยนะตัวนี้ก็หายากอยู่นะไปดูที่ห้างครับใครยังไม่ได้จัดไป นะครับนะนี่บรรดาหัวลากทั้งหลายครับทุกคน มาลงเพิ่มอยู่นะอ่ะอื่นๆมีอะไรไหมโอ้ เซตนี้ก็เห็นนานแล้วนะใครยังไม่มีก็จัดไปนะโอ้โหนี่เซตที่มัน ขนรถคันอื่นได้อะรถ transport อะรถมาจอเร็ตที่ ขนรถคันอื่นได้ก็แจ่มนะไปจัดนะใครยังไม่มีครับทุกคนครับนะ มีอะไรฝั่งนี้ก็คล้ายๆเดิมนะบาเยิร์นนะบัสของบาเยิร์น200 กว่าบาทครับทุกคนบัสบาเยิร์นนะเท่าที่เห็นตอนนี้ก็ มี2แบบนะบัสบาเยิร์นสีแดงนะครับใครชอบ นะครับนี่ก็บาเยิร์นรอบบาเยิร์นแดงนะครับนะ เอาฝั่งนี้มีอะไรน่าสนใจอีกไหม โอ้นี่โอ้มาขยับมาโอ้บรรดาจาด้านะก็ของซิมบ้าทอยเช่นกันครับนี่นะ Toyota GR Supra เซตนี้1:32ก็ ประมาณ400 กว่าบาทนะเกือบ500ครับทุกคนครับนะ ไซส์เล็กหน่อยหรือว่าไปเป็นนี่ Jeep Gladiator คันที่โรมันขับนะครับนี่โอ้ก็แจ่มไม่เบานะสวยเท่กันนี้ครับนะโอ้โหคันนี้เป็นอะไรอีกรถของดอมไงดอทนะ Dodge Charger รถของดอมนี่ก็มีเหมือนกันนะไซส์เล็ก1:32นี่ก็น่าจัดไปอีกเช่นเคยครับ ขยับมาเป็นจิมนี่ครับทุกคนนะจิมนี่ gift pack นะโอ้โหกิจก็อยากได้มันก็ยังไม่ได้จัดนะ ครับเป็นลายสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ มีคันเด็ดๆหลายคันทีเดียวแล้วคันสุดท้ายเหมือนจะคล้ายๆลายพรางนะ นะครับเนี่ยเอาไปเข้าเซตกับลายพรางที่วางขายก็แจ่มไม่เบาครับทุกคน <laughs> นะนี่ขยับมาก็เป็นเซตของ Porsche Edition นะครับโอ้ยสวยๆทั้งนั้นนะเซตกบนี่โคตรสวยทุกคนนะนี่ครับดูเป็นรถตำรวจแล้วก็คันสีเหลืองนี่ exclusive ด้วยนะต้องมาซื้อในแพ็คนี้นะ แล้วก็718 Boxer แล้วก็ลายนี้ก็สวยเนี่ย โอ้โห ลายสีขาวเนี่ยนะครับทุกคน เบอร์61เนี่ยนะแจ่มทั้งนั้นเลยนะต้องมาจัดในแพ็ค5ถึงจะได้ <laughs> เขาจัดเซตมาแบบนี้ก็ 1,295 นะครับที่วางขายนะครับทุกคนครับ Black Edition ก็ยังมีวางขายครับทุกคน อื่นๆนะก็เซตที่วางขายก่อนหน้านี้ละขยับมาด้านนี้ครับทุกคนเป็นไซส์ใหญ่ไงไซส์ใหญ่ของจาด้านะครับทุกคน นะนี่ครับ Jeep Gladiator โอ้โหแจ่มทั้งนั้นเนี่ย Supra คันใหญ่ครับทุกคน โอ้โหก็เป็นพันนะครับทุกคนหรือแม้จะเป็นใครชอบแบบเซตนี่ครับ นะโอ้ย Taycan สีฟ้าเนี่ยใครอยากได้ Taycan สีฟ้านี่ต้องมาซื้อเป็นเซตนะเซตนี้เลยครับจะได้ Taycan สีฟ้านะก็ 1,200 กว่าบาทครับทุกคนครับ นะโอ้โหสวยๆทั้งนั้นนะหรือยังไม่สะใจนี่ เซตปอร์เช่เซตใหญ่เลยนะได้รถหลายคันตรงนี้ 1,900นะ โอ้โหใหญ่มากแล้วก็มีคัน exclusive อีกตามเคยครับทุกคน นะกบเซตใหญ่พร้อมกับเนี่ยเซตฉากอู่ของปอร์เช่เลยเนี่ย 1,900ครับทุกคน โอ้โหอลังการมากนะใครอยากได้ไปดูที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านนะมาเจเล็กเขาก็มาลงใหม่เพิ่มอยู่เรื่อยๆครับทุกคนครับนะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ